โอ้ย
สวัสดีค่ะ
มาที่นี่เจอ ของแปลกหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องอธิบายให้ฟังไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ก็ปกติแล้วกล้วยเขาก็จะออกจาก ด้านบนเนาะออกจากยอดมาแต่ต้นนี้
อืม
เราบังคับ ตั้งใจให้เขาออกตรงนี้เลยเพราะว่าเราก็มีการเจาะ
อืม
ลำต้นเขา นะครับเราก็จะดูว่า เวลาเขาแทงปลีขึ้นมาในลำต้นเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเราก็จะเจาะแล้วให้เขา แทงออกมากลางลำต้นเนาะปกติเขาก็จะไป ออกอยู่บนยอด
ค่ะ
นะเรากะจังหวะแล้วก็แทงแล้วก็ใช้เป็นไม้ก็ได้ครับเสียบลงไปเพื่อให้เป็นการ บังคับให้เขาออกมานะเราก็จะได้กล้วยคือข้อดีก็คือเก็บง่ายอีกแหละ
อืม
นะ เห็นง่ายแล้วก็แปลกมาก นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้ามีผ้าสีก็เอามาผูกไว้แล้วก็ไม่รู้นะอันนี้จะเห็นเลขอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เดี๋ยวหนูต้องเตรียมแป้งมานะคะเอามา
แล้วแพงอ่ะ ขูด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 นะอันนี้ไม่เคยบอกใครนะเพราะว่า
ถู
รับแขกไม่ไหวเดี๋ยวเต็มไร่
อ๋อ
เดี๋ยว เราจะไปลองทำดู
ค่ะ
ไม่ยากไม่ยากครับ ถ้าเรารู้เทคนิคนะไม่ยากเลยนี่ต้นนี้เลยครับ คือหลักการก็คือมันจะมี เครือไม่ใช่เครือสิเป็นหน่อแทงปลีขึ้นมานี้ใช่ไหมขึ้นมาปุ๊บหลักการคือเราหาวิธีไปขวางเขาไม่ให้เขาขึ้นไปแล้วก็เจาะรูให้เขาออกมาในจุดที่เราต้องการแค่นั้นเอง นั้น เราก็จะกะระยะ เพื่อที่จะ แทงไม้เข้าไปนะครับแล้วเอาไม้เนี่ยเป็นตัวกันไว้แล้วก็ให้เขา แทงปลีออกมานั้นเราจะต้อง แทงเข้าไปให้มันเกินครึ่งหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่ปลีเขาจะออกมาประมาณครึ่งหนึ่ง ครับ ก็ใช้วิธีการวัดระยะก่อนง่ายๆครับวัดระยะว่าจะประมาณนี้ ยิ่งที่จริงถ้ายิ่งเตี้ยเนี่ย ก็เวลาเขาออกมาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะใกล้ดินมันก็จะดู แปลกๆหน่อย ก็ให้มันเป็นแนว ทะแยงเยอะๆหน่อย
คือเราสามารถทาบแล้วก็วัดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็ทาบวัดเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ตอกมันลงไปตามแนวนี้ นะ
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่า
อืม
เนี่ยมันเกินครึ่งไหมเราก็อาจจะต้องตอกมาประมาณนี้
ค่ะ
ก็ นะครับ
ค่ะ
โอเค เสร็จแล้วเราก็จะ ตอกเลย เดี๋ยวอาจจะทำ บากรอยนิดนึงเพื่อให้มันตอกง่าย คราวนี้เราจะดูยังไงว่าถึงเวลาที่เขาแบบ เขาจะมีเครือออกมาหรือยัง หรือแทงปลีหรือยังก็ดูว่าให้ใบต้นมันสมบูรณ์ใหญ่เนาะ บางที่เขาให้นับใบซึ่งบางทีใบมันก็หลุดร่วงไป บางที่บอกว่าให้นับใบว่ามีใบสัก10 ถึง 11ใบซึ่งบางทีใบเขาก็มีแมงกินเป็นโรคอะไรบ้างหลุดไปเราก็ไม่รู้ว่า ตอนนั้นมันใบกี่ใบแล้วก็ไม่รู้ นี่เราก็ค่อยๆตอก จุดนี้ที่เรามาร์กไว้ ประมาณนี้แหละครับ นี่มันก็ไปขวางไว้ละ นะครับ แล้วก็ มีการช่วยเขานิดนึง ตัดตรงนี้ให้นิดนึงเผื่อมันจะได้ออกมาง่ายๆมาง่ายๆก็ อีกไม่เกิน1อาทิตย์ ก็จะมี ปลีแทงออกมาครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ สามารถที่จะ ผูกผ้าไหว้ได้ ไม่ใช่ เราก็จะมีกล้วยที่เก็บง่ายไม่ต้องไปอยู่สูงนะครับ
เท่านี้ก็เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วแค่นี้เอง
แล้ว
ไม่ได้
ไม้นี่ก็ค้างไว้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ไม้ขาดมาอย่างนี้ พอเขาแทงปลีมาชนไม้ปุ๊บ เขาขึ้นไปไม่ได้
อ๋อ
เขาก็ออกมาตรงนี้
อ๋อค่ะ
แค่นี้เองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ